ซื้อสูงถึง 3,000 บาทครับสำหรับเหรียญ1บาทปี 2505 เหรียญแบบนี้นะครับต้องบอกเลยนะว่าเหรียญ1บาทปี 2505 แบบนี้นะครับไม่ได้เป็นบล็อกตัวอย่างครับไม่ได้เป็นยอดมงกุฎลงกลางพอพานเป็นเหรียญที่นะบอกแล้วว่าไม่ใช่บล็อกพิเศษอะไรเลยครับแต่ทำไมถึงรับซื้อครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ1บาทปี 2505 รุ่นนี้ครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวานิชครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ1บาทปี 2505 และอยากให้ทุกท่านลองหาดูครับบอกเลยว่าเหรียญนี้นะครับไม่ใช่เหรียญที่หายากอะไรเลยครับเป็นเหรียญที่หาง่ายครับเพียงแต่ท่านอาจจะไม่เคยได้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เท่านั้นเองครับวันนี้นะครับเราก็จะได้มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครดูจบแล้วมีตรงตามที่ผมรับซื้อคุณสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางตามนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน88นะครับร้านของเราจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับใครที่จะโทรเข้ามานะโทรเข้ามานะโทรเข้ามาวันอาทิตย์หรืออะไรเนี่ยนะบางทีเราก็เอาหูนะโทรศัพท์ออกคุณโทรหาเราไม่ได้หรอกนะไม่ติดก็มาด่าเรานะหรือบางทีลืมเอาหูโทรศัพท์ออกอาจจะโทรติดไม่มีคนรับเขาก็ด่าเราแต่ให้รู้ว่าวันอาทิตย์เราไม่ได้เปิดนะครับวันทำงานนะครับคุณสามารถโทรหาเราได้ในช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของนะเหรียญ1บาทปี 2505 เหรียญนี้ครับและผมเชื่อว่าบล็อกแบบนี้นะเหรียญ1บาทปี 2505 แบบนี้นะฮะ เป็นรุ่นที่ผมเชื่อว่าหลายคนคือมีอยู่ในบ้านครับนะแต่อาจจะไม่รู้ว่านะครับมีแบบที่เรารับซื้อด้วยนะครับนี่คือเรียกว่าเป็นบล็อกปกติแม่พิมพ์ธรรมดาเลยครับด้านหัวด้านก้อยอะไรต่างๆนะก็เป็นแบบธรรมดาครับไม่มีอะไรเลยฮะเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นตัวนะฝั่งหัวด้านนี้ฝั่งหัว ตัวหนังสือล้อมรอบคุณจะเห็นไหมฮะว่ามีตัวหนังสือล้อมรอบตัวหนังสือล้อมรอบข้างบนเป็นปกติเลยซึ่งปกติถ้าเป็นบล็อกตัวอย่างที่ยอดมงกุฎอยู่กลางยอยักษ์เราก็จะมีคำว่า นะครับข้างบนตัวหนังสือข้างบนกับข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมล่ะข้างบนกับข้างล่างใช่ไหมล่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นบล็อกที่ปีหัวด้านหัวเป็นปี 2500 ก็มีตัวหนังสืออยู่ด้านล่างใช่ไหมล่ะแต่เนี่ยมีตัวหนังสืออยู่ด้านบน นี่เป็นบล็อกตัวอย่างธรรมดาเลยนะครับบล็อกตัวอย่างธรรมดาเลยครับเรียกว่าเป็นบล็อกตัวอย่างธรรมดาคือไม่ใช่ตัวอย่างธรรมดาเป็นหมุนเวียนธรรมดาหมุนเวียนธรรมดาเลยครับไม่มีอะไรพิเศษเลยนะไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับถ้านะเป็นแบบธรรมดาทั่วไปนะผมขออ้างหนังสือเล่มนี้ก่อน นะอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนนะที่หนังสือเล่มนี้เป็นนะครับเป็นหนังสือเรียกว่าเป็นเหรียญกษาปณ์ไทยเนาะให้นะความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญในสมัยรัชกาลที่9นะครับก็เนี่ยเขาจะมีบอกไว้ตามนี้นะแบบนี้นะเล่นกันก็คือหลักแสนใช่ไหมล่ะเนี่ย1 บาทปี 05แบบนี้เล่นกันหลักแสนนะเล่นกันหลักแสนแล้วก็มีนะด้านหัวที่เป็นตัวหนังสือล้อมรอบแบบนี้นะแต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งก้อยเป็นยอดมงกุฎตรงยอยักษ์เล่นกันหลักหมื่น นะเล่นกันหลักหมื่นครับเนี่ยเราจะให้สังเกต ยอดกามงกุฎตรงยอยักษ์แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมล่ะนะเนี่ยอยู่ระหว่างยอยักษ์กับนะพอพานกับนะยอยักษ์แต่ก็ยังมีรุ่นที่ธรรมดาแบบนี้นะจำนวนการผลิตบอกว่า883ล้านใช่ไหมล่ะนะราคาเล่นกันอยู่100ถึง120แค่นั้นเองเหมือนกับว่าไม่มีอะไรพิเศษโอ้นะถ้าคิดว่าเป็นลูกเมียน้อยอ่ะง่ายๆก็คือมีแบบนี้อาจจะขายไม่ได้เพราะสภาพที่ผ่านการใช้มาก็เราขายกันเหรียญหนึ่งก็5 บาท7 บาทเราไม่เกิน10 บาทหรอกพวกผ่านการใช้มาแต่วันนี้สิ่งที่ท่านจะต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นแบบนี้รูปแบบธรรมดาเลยให้ดูนะ เนี่ยด้านก้อย อยู่กลางยอยักษ์กับพอพานอย่างนี้เลยนะส่วนด้านหัวก็เป็นแบบธรรมดาอย่างนี้เลย เป็นแบบธรรมดาอย่างนี้เลยเห็นไหมตัวหนังสืออยู่ด้านบนนะอย่างนี้เลยเห็นไหมไม่ใช่แบบนี้นะถ้าแบบนี้คือตัวหนังสืออยู่ข้างบนแต่ด้านก้อยนะยอดมงกุฎตรงกลางยอยักษ์ใช่ไหมล่ะเนี่ยตัวนี้ก็มีราคาตัวนี้ก็มีราคาแพงแล้วก็มาเปรียบตรงนี้ยอดมงกุฎตรงกลางยอยักษ์ยอดมงกุฎตรงกลางยอยักษ์แต่ด้านหัวตัวหนังสือรัชกาลที่9อยู่ข้างบนภูมิพลอดุลยเดชอยู่ข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหม เนี่ยครับเนี่ย ตัวเนี้ยนะ เป็นบล็อกธรรมดาเลยไม่มีอะไรพิเศษครับแล้วบางทีนะผมก็เชื่อว่านะหลายคนอาจจะมีในมือแต่อาจจะไม่ได้สังเกตนะครับถ้าคุณมีแบบนี้นะง่ายๆนะผมรับซื้อขั้นต่ำเลยนะเหรียญหนึ่งนะครับผมรับซื้อนะอยู่ที่คือถ้าไม่เน่าจนเกินไปอ่ะไม่เน่าจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ500คุณได้แน่นอนนะถ้าสภาพถ้าอย่างตัวนี้ที่ผมมีก็คือ ฝั่งนี้ก็คือชัดเห็นไหม ตัวอย่างแว่นตัว เนี่ยชัดหมดไหมตัวหนังสือนี้ก็อาจจะมีรอยตรงนี้หน่อยอันเนี้ยยังซื้อเหรียญหนึ่งเป็นพันแต่ถ้าสวยกว่านี้อาจจะซื้อ 3,000 ได้ 5,000 ได้แล้วแต่ตกลงราคาเลยถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้ครับนะเนี่ยวิธีสังเกตคือง่ายง่ายจะไม่รู้จะง่ายยังไงเลยง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงเลยแต่คุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ไงครับด้านหัวด้านก้อยเนี่ยถ้าคุณสลับแล้วเห็นไหมด้านหัวกับด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันเนี่ยเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันเป๊ะๆอย่างนี้เลย1 บาทปี 05แบบนี้เลยเนี่ยเป็นหนึ่งในอีกรูปแบบที่ผมรับซื้อพวกคุณมีผมเชื่อว่าพวกคุณมีแต่คุณไม่รู้แค่นั้นเองญาติคุณก็ไม่รู้เท่านั้นเองเพราะคุณไปเจอข้อมูลจากมิจฉาชีพเพจปลอมที่ไหนไม่รู้นะคุณไม่เคย แชร์ข้อมูลเรื่องนี้ออกไปใช่ไหมล่ะนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่านะอยากฝากให้ทุกท่านว่าลองหาดูก่อนนะมันมีโอกาสเจอจริงๆครับคุณแชร์นะคุณแชร์ไลฟ์ของผมเนี่ยไปไว้ที่ หน้าเฟซของคุณก็ได้คุณจะได้เจอว่าเฮ้ยเพจจริงอยู่ไหนนะเพราะว่าเวลาคุณไปเจอข้อมูลเพจปลอมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคุณไปเจอเพจปลอมขึ้นมามันเจอข้อมูลลวงอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดคุณนะแชร์นะตรงเนี้ยเนี่ยนี่คือไลฟ์สดจากผมเลยนะปุณพัฒน์ศิลาเรืองวานิชนะเจ้าของร้านครับนะก็นะไลฟ์สดของผมเลยเห็นไหมคุณเจอผมละคุณเจอเพจจริงแล้ววันหนึ่งเกิดคุณเจอขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ได้แชร์ข้อมูลเราออกไปใช่ไหมพอคุณมาตามหาเพจคุณหาไม่เจอนะคุณหาไม่เจอคุณไปเจอเพจปลอมขึ้นมาก็ซวยไปเลยผมได้บอกว่าวันนี้ใครดูนะครับกดไลค์ไว้ครับนะกดไลค์ไว้นะครับพูดคุยอะไรกันได้นะพูดคุยกันได้นะครับนะเพจจริงจะได้เด้งเข้าหาคุณนะครับถ้าเจอเพจปลอมหรือไม่ใช่มาคุณก็บล็อกอะไรไปเลยนะไม่มีประโยชน์นะจะโดนหลอกเอาเปล่านะครับเนี่ยครับใครมีนะใครมีนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับใครมีฝากด้วยแล้วกันครับด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันแบบนี้นะเริ่มต้นที่500บาทตามสภาพความสวยถามว่าสวยเป็นยังไงนะลวดลายอยู่ที่ลวดลายนะอยู่ที่ลวดลายอย่างนี้ก็ถือว่าไม่สวยนะไม่สวยนะเพราะว่าตรงกลางตรงนี้มีรอยเลือนนะแต่สิ่งที่ได้มาก็คืออย่างด้านหัวปกติจะไม่เหลือเครื่องลาดเลยใช่ไหมล่ะเวลาใช้กันมาเยอะๆไม่เหลือเครื่องลาดเลยแต่ด้านหัวเนี่ยยังมีเครื่องลาดมีอะไรอยู่ยังมีลายเส้นผมอยู่ไหมแค่นี้เองมันมีเกณฑ์ในการนะตัดสินว่าเอ้ยจะซื้ออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคุณมีสวยๆคุณต่อรองกับเราได้นะต่อรองกับเราได้เอาง่ายๆเนี่ยเราซื้อคุณมาแล้วเรามีกำไรนะครับปล่อยต่อได้ครับผมได้อยู่แล้วครับไม่เลือกงานไม่ยากจนฮะลงทุนเป็นหมื่นๆกำไร500ผมยังเอาเลยเพราะผมไม่ได้ศรัทธาเรื่องเงินฝากในธนาคารไงใครมีแบบนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับขอฝากทุกท่านครับขอฝากทุกท่านด้วยนะครับนะยืนยันว่ารับซื้อจริงนะหามาขายผมหน่อยนะมีเราเนี่ยมีตัวแทนที่ไปรับซื้ออะไรอยู่อย่างทั่วประเทศอะไรก็จริงนะแต่บางทีก็เขาได้มาเขาอาจจะไม่ได้ส่งขายเราก็มี <laughs> ศึกษาข้อมูลกับเรานะแล้วไม่ส่งขายเราก็มีก็เลยอยากให้คนที่แบบว่าเฮ้ยเป็นแฟนเพจจริงๆเป็น FC เราจริงๆอย่างเงี้ยเชื่อมั่นในตัวผมนะส่งมาขายแล้วเรามีทีมงานนะครับหลายคนนะครับนะเรามีทีมงานหลายคนอย่างเรามีแอดมินเนี่ยเรามีแอดมินเนี่ยอย่างเห็นไหมมีแอดมินเหมียวแอดมินขุงขิงใช่ไหมแอดมินน็อตนะครับแอดมินพาอย่างนี้ไหมมีแอดมินแหม่มแอดมิน น้ำเห็นไหมแอดมินสตอร์เห็นไหม และแอดมินนุนะฮะก็จริงๆเรามีทีมงานเยอะนะเรามีทีมงานเยอะก็นะอยู่ที่ว่านะคุณจะติดต่อไปทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ก็มีทีมงานดูแลเนาะ Facebook ก็มีทีมงานดูแลอยู่ติดต่อตามช่องทางที่ถนัดเลยแล้วกันนะติดต่อเลยครับแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีของมีอะไรกันเราก็จะมีกลุ่มของทีมงานเราที่ประเมินราคาตกลงกันว่าเฮ้ยเอายังไงดีราคาเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะก็ฝากด้วยแล้วกันครับร้านปาหนันยืนยันว่ารับซื้อจริงไม่มีให้ทำใบรับรองใบรับประกันไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับเราเจอเยอะนะเดี๋ยวก็มีมาด่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ให้ทำใบรับรองคือผมบอกหลายครั้งแล้วผมไม่ให้ทำใบรับรองใบรับประกันจะทำหาหอกอะไร นะร้านจริงๆมันไม่ได้ให้ทำหรอกนะแต่คุณอาจจะไปเจอมิจฉาชีพที่มันเอาข้อมูลปลอมเนี่ยเอาของเนี่ยราคาถูกจะตายแม่งให้ 3 4 5 แสนพอคุณสนใจปุ๊บอ่ะมันก็บอกว่าให้ทำใบรับรองใบรับประกันให้กดไลน์หลอกเอาข้อมูลส่วนตัวอะไรต่างๆระวังเงินหายนะ